จะขอตอบสนองต่อคำสอนที่อาจารย์ล็อบปลดปล่อยเมื่อกี้เรื่องการจำแลงกายของพระเยซูคริสต์แล้วก็เจอโมเสสและเอลียาด้วย และก็จะเปิดเผยสำแดงผ่านพระธรรมวิวรณ์บทหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าตั้งแต่ อาณาจักรพระเจ้าเราอยู่ด้วยกันในอาณาจักรพระเจ้ามายังไม่มีใครเคยสอน บทนี้เลยนะตามความคิดผมนะอาจจะมีสอนแบบเปรยๆบ้างบางข้อแต่ผมเชื่อว่าบทเนี้ยยังไม่มีใครเคยสอนแบบว่าแทบจะควบทั้งหมดทั้งหมดได้แล้วก็ผมเชื่อว่าตั้งแต่ฟังอาจารย์ล็อบสอนมาผมว่าเนี่ยเป็นของใหม่ที่พระเจ้าอยากจะป้อนให้กับพี่น้องด้วยเพราะฉะนั้น ผู้ใดก็ตามที่ต้องการรับถ้อยคำหรือว่าเมนูใหม่จากพระเจ้าก็ตื่นขึ้นครับผมเรารับด้วยกันในเวลานี้ครับผมในวิวรณ์บทที่สิบเอ็ด นะเป็นบทที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยด้วยซ้ำเมื่อไม่กี่เดือนอาจารย์ต้อมอาจจะเคยปลดปล่อยถ้อยคำนี้มาเหมือนกันนะวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดแต่ว่าอาจจะเป็นข้อต้นๆหนึ่งข้อสองข้อแต่วันนี้เราจะลุยไปถึงข้อที่สิบสามเลยที่ผมได้รับการสำแดงมาจากพระเจ้าแล้วก็ยืนยันผ่านที่อาจารย์เลาะปลดปล่อยเมื่อกี้ด้วย หัวข้อคือพยานทั้งสองอันนี้เดี๋ยวช่วย <laughs> ลุงชัยตั้งชื่อคลิปหน่อยแล้วกันนะบางทีลุงชัยก็ขอแบบว่าให้ช่วยตั้งชื่อคลิปหน่อยว่าจะ ตีเป็นหัวข้อว่าอะไรเดี๋ยวตั้งชื่อการสอนหัวข้อนี้ก่อนว่าพยานทั้งสองในวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดนะครับผม โอเคพยานทั้งสองที่กล่าวถึงในวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดที่เผยพระวจนะโดยยอห์นอัครทูตนั้นหมายถึงอะไรมาดูด้วยกันนะผม วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้าพเจ้ายอห์นได้รับไม้อ้อท่อนหนึ่ง รูปร่างเหมือนไม้วัด และก็ได้รับคำสั่งว่าจงลุกขึ้นไปวัดวิหารของพระเจ้า และแท่นบูชาและคำนวณคนที่นมัสการในนั้น แต่ลานชั้นนอกของวิหารนั้นให้เว้นไว้ไม่ต้องวัด เพราะว่าที่นั่นได้มอบให้แก่คนต่างชาติแล้ว เขาได้เหยียบย่ำวิสุทธินครตลอดสี่สิบสองเดือนก็คือสามปีครึ่งนั่นเอง เราจะให้ฤทธานุภาพแก่พยานทั้งสองของเราและทั้งสองจะเผยพระวจนะตลอด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วันโดยแต่งตัวด้วยผ้ากระสอบ เอาตรงนี้ก่อนผมจำได้ว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาจารย์ต้อมได้เคยเปิดเผยสำแดงว่าเขาสัมผัสได้ว่าพระเจ้ากำลังเอาถ้อยคำของพระเจ้าในข้อนี้ มาปลดปล่อยเป็นจริงในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราทั้งหลายทุกคนว่ามันเป็นเวลาแล้วที่พระเจ้ากำลังจะนับ ว่าใครบ้างคือลูกพระเจ้าที่นมัสการพระองค์อย่างแท้จริงที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนอย่างแท้จริงจากข้างในฝ่ายวิญญาณออกมาเป็นชีวิตจริงเขาข้างนอกเพราะคนที่เป็นลูกของพระเจ้าที่แท้จริงจะอยู่ในตัวลานชั้นในของวิหารอยู่ในวิหารอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเขาจะไม่อยู่เพียงแค่ลานชั้นนอกซึ่งถ้าเกิดเราดูภาพเปรียบเทียบในวิหารเนี่ยเราจะรู้ว่าลานชั้นนอกสงวนไว้สำหรับคนต่างชาติเท่านั้นแต่คนยิวเชื้อสายอิสราเอลของพระเจ้าสามารถเข้ามาในลานชั้นในได้ถ้าเป็นปุโรหิตก็สามารถเข้ามาในวิสุทธิสถานแบบข้างในขึ้นไปอีกได้ถ้าเป็นมหาปุโรหิตก็เข้าไปในห้องชั้นในสุดก็คืออภิสุทธิสถานได้แต่เรารู้ว่าโดยพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ฉีกม่านกั้นระหว่างอภิสุทธิ์กับวิสุทธิสถานออกแล้วทำให้ทุกคนสามารถมีประสบการณ์ในการทรงสถิตของพระเจ้าได้ทุกคนโอเคแต่ว่าสิ่งที่ผมได้รับจากพระเจ้านั้น ในพระธรรมตอนนี้นะ อยากให้พี่น้องเข้าใจตรงนี้ว่าบางทีอ่ะพระวจนะบางตอนอ่ะมันไม่ได้หมายถึงแค่เหตุการณ์เหตุการณ์เดียวมันสามารถพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตก็ได้เหตุการณ์ที่พระเจ้ากำลังทำในปัจจุบันก็ได้หรือเหตุการณ์ที่จะมาในอนาคตก็ได้ผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะผมยกตัวอย่างเช่น ปฐมกาลเรื่องน้ำท่วมพี่น้องจำได้ไหมครับผมน้ำท่วมในสมัยโนอาห์มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีตมาแล้วเอ้าแต่อยู่ดีๆทำไมการเดินในอาณาจักรพระเจ้าในชีวิตของเราทำไมถึงมีคำเผยว่าตอนนี้พระเจ้ากำลังส่งน้ำท่วมมาในฝ่ายวิญญาณเหมือนในสมัยโนอาห์เลยเพราะเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริงในอดีตแต่พระเจ้าสามารถนำเหตุการณ์นั้นมาเป็นการเผยวจนะสิ่งที่พระองค์ทำในฝ่ายวิญญาณได้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นครับเวลาอ่านพระวจนะพระวจนะตอนหนึ่งอ่ะบางทีไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียวแต่สามารถพูดถึงสิ่งที่มันเกิดแล้วในอดีตได้และพระเจ้าก็สามารถทำอีกในปัจจุบันได้และทำอีกในอนาคตได้วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดตอนนี้พูดถึงสิ่งที่เกิดในอดีตและกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันและจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตได้เช่นเดียวกัน โอเค ประเด็นสำคัญคือพยานทั้งสองนี้คืออะไรกันแน่อ่านต่อในข้อที่สี่นะผม ยอห์นอัครทูตได้เปิดเผยสำแดงว่าพระเจ้าตรัสว่าพยานทั้งสองนั้นคือต้นมะกอกสองต้น และคันประทีปสองอันที่ตั้งอยู่เฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินโลก เอ๊ะอะไรเนี่ยต้นมะกอกสองต้นคันประทีปสองอันพี่น้องครับรู้จักต้นมะกอกใช่ไหมผมต้นมะกอกคือ พืชที่คนยิวคนอิสราเอลอ่ะจะชอบนำมาบดเพื่อคั้นน้ำมันราคาแพงที่ใช้ในการเจิมในการชโลมในการรักษาน้ำมันที่ราคาแพงมากๆเนี่ยคือน้ำมันมะกอก ส่วนคันประทีปหากพี่น้องจำได้คันประทีปหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมเออ ตะเกียงที่มีเจ็ดแง่งเนาะคันประทีปคือเป็นแบบนี้มันเป็น อุปกรณ์หนึ่ง ที่ใช้ในการให้แสงในวิหารคือพี่น้องต้องเข้าใจว่าในเมื่อก่อนอะวิหารในวิหารของพระเจ้าเขาไม่มีไฟฟ้าเนาะไม่มีหลอดไฟไม่มี แอล อี ดี เนาะไม่มีสปอตไลท์เนาะเพราะงั้นแสงสว่างมาจากไหนมาจากอุปกรณ์นี้อันเดียวครับผมแสงสว่างที่ใช้แบบว่า ในที่ใช้ในวิหารคือคันประทีปเท่านั้น เขาจะเทน้ำมันมะกอกลงไปในถ้วยทั้งเจ็ดถ้วยเนี่ยในเจ็ดแง่งเนี้ยแล้วก็จุดไฟและไฟก็จะติดก็เป็นแสงสว่างให้สำหรับคนที่ทำปุโรหิตที่ทำกิจการงานต่างๆในวิหารของพระเจ้าอันนี้คือคันประทีปเนาะทีนี้พระเจ้าทรงตรัสในพระวจนะตอนนี้ว่าพยานทั้งสองนั้นคือต้นมะกอกสองต้นและคันประทีปสองอัน ข้อที่ห้าถ้าใครคิดจะทำร้ายพยานทั้งสอง ไฟก็จะพุ่งออกจากปากของทั้งสองนั้นและเผาผลาญศัตรูเหล่านั้น ใครที่คิดจะทำร้ายพยานทั้งสองนี้ก็จะต้องตายพยานทั้งสองมีสิทธิอำนาจที่จะปิดท้องฟ้าได้เพื่อไม่ให้ฝนตกในระหว่างวันเหล่านั้นที่เขากำลังเผยพระวจนะ และมีสิทธิอำนาจเหนือน้ำที่จะเปลี่ยนมันเป็นเลือดได้ และสิทธิอำนาจกระหน่ำแผ่นดินโลกด้วยภัยพิบัติทุกอย่างกี่ครั้งก็ได้ตามที่เขาต้องการโอเค ตรงนี้ก่อน คำใบ้ที่พระเจ้าใบ้มาตอนนี้คือพยานทั้งสองเหล่านี้ ก็เปรียบได้กับต้นมะกอกสองต้น และก็เปรียบได้กับคันประทีปสองอัน และพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพยานทั้งสองเหล่านี้ หมายสำคัญที่ติดตามเขาคือ มีสิทธิอำนาจที่จะห้ามฟ้า ไม่ให้ฝนตกระหว่างที่เขาเผยพระวจนะได้ และที่สำคัญมีสิทธิอำนาจเหนือน้ำที่จะเปลี่ยนน้ำนั้นให้กลายเป็นเลือดได้พี่น้องนึกถึงใครครับ ถ้าพูดถึงคนสองคนในพระคัมภีร์ที่มีลักษณะแบบนี้นึกถึงใครเหมือนที่อาจารย์ลบปลดปล่อยเมื่อกี้เลยมันคือโมเสสและเอลียา หากเรารู้ จำเรื่องราวของโมเสสได้ไหมครับผมตอนที่โมเสสจะปลดปล่อยคนอิสราเอลออกจากการเป็นทาสที่อียิปต์มีหมายสำคัญ ที่พระเจ้าเคลื่อนผ่านโมเสสให้ทำคือเปลี่ยนน้ำในแม่น้ำไนล์แห่งประเทศอียิปต์ให้กลายเป็นเลือดทั้งหมดอียิปต์เขาภาคภูมิใจในแม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์ตามที่เรารู้ในภูมิศาสตร์เนาะแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกและอียิปต์เป็นประเทศที่ตั้งรกรากตั้งที่อยู่อาศัยของเขาริมแม่น้ำไนล์เพราะฉะนั้นมันคือความภาคภูมิใจของอียิปต์ เป็นไงล่ะประเทศเราเจ๋งไหมล่ะ ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกแม่น้ำที่เป็นดูดีที่สุดในโลกด้วยเหมือนกัน แต่ความเย่อหยิ่งของอียิปต์ถูกทำลายด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าที่เคลื่อนผ่านโมเสสในการเปลี่ยนความภาคภูมิใจของเขาให้กลายเป็นเลือดเป็นไงล่ะ น้ำแม่น้ำไนล์ใช่ไหมที่อียิปต์บอกว่านี่คือแหล่งชีวิตของเราพระเจ้าบอกว่าเทียบกับพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนแม่น้ำไนล์กลายเป็นเลือดปั๊บมันไม่มีชีวิตให้กับคนอียิปต์แล้ว พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือแม่น้ำไนล์ด้วยซ้ำเพราะพระองค์เป็นผู้สร้างแม่น้ำไนล์อียิปต์ยังมีการเชื่อเทพเจ้านะเทพเจ้าแห่งไนล์ เขาเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์เนี่ยคือเทพเจ้าที่ประทานน้ำแห่งชีวิตให้กับเราพระเจ้าสำแดงพระองค์เองผ่านโมเสสเลยว่า ต่อให้เป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์ก็ยังพ่ายแพ้ต่อพระยาเวห์พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ของอิสราเอลเพราะพระองค์ทรงอยู่เหนือกว่าจริงๆอันเนี้ยแปลว่าพยานทั้งสองคนเนี้ยคนหนึ่งอ่ะกำลังเล็งถึงโมเสสละซึ่งกำลังเล็งถึงธรรมบัญญัติของพระเจ้าส่วนอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าสิทธิอำนาจที่พยานอีกคนหนึ่งมีคือห้ามฟ้าไม่ให้ฝนตกตลอดช่วงเวลาที่เขาเผยชนะ ผู้เผยชนะคนไหนครับในพันธสัญญาเดิมที่มีหมายสำคัญนี้ ที่ปลดปล่อยถ้อยคำและห้ามฟ้าไม่ให้มีฝนตกตลอดสามปีครึ่ง ผู้เผยชนะคนนั้นคือเอลียา นั่นแหละพระเจ้ากำลังจะบอกว่าพยานอีกคนหนึ่งก็คือเอลียา และโมเสสกับเอลียาในสมัยพระเยซูคริสต์ได้มาเจอพระเยซูคริสต์บนภูเขาแห่งการจำแลงนั้นด้วย โมเสสกับเอลียา คือผู้เผยพระชนะเพียงสองคนในพันธสัญญาเดิมเท่านั้นที่ไม่มีการบันทึกว่าแก่ตายหรือโดนประหารตายแต่ถูกบันทึกว่าถูกรับโดยพระเจ้าถ้าพี่น้องจำได้โมเสสขึ้นไปบนภูเขาใช่ไหมภูเขาที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินอิสราเอลภูเขาที่พระเจ้าจะให้เขามองดูแผ่นดินพระสัญญาแต่โมเสสไม่สามารถเข้าไปในดินแดนพระสัญญาได้เพราะว่าเขา ไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่บนภูเขานั้นพระเจ้าก็รับโมเสสไป แม้กระทั่งวิญญาณชั่วก็เลยกำลังถกเถียงอยู่เลยว่าเฮ้ย ร่างกายโมเสสศพโมเสสหายไปไหนพระเจ้ารับเขาไปอีกกรณีหนึ่งคือเอลียาผู้เผยชนะเอลียาที่ถ้าพี่น้องอ่านในพระธรรมน่าจะสองพงศ์กษัตริย์นะครับผมพระเจ้ารับเอลียาไปต่อหน้าต่อตาเอลีชาเลย และส่งการเจิมของเอลียาการเป็นผู้เผยชนะต่อให้เอลีชา เพราะงั้นโมเสสกับเอลียาที่แน่ๆเป็นสองคนเป็นผู้เผยสองคนในพันธสัญญาเดิมที่ไม่มีประวัติเรื่องการ ตายแบบนี้ตายแบบธรรมชาติแบบมนุษย์แต่ถูกพระเจ้ารับไปสดๆร้อนๆ และอยู่ดีๆก็มาปรากฏตัวในสมัยพระเยซูคริสต์แปลว่าอะไรครับพี่น้องแปลว่าพยานทั้งสองเหล่านี้กำลังเล็งถึงพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์คือผู้ที่ทำให้คำเผยพระวจนะทุกคำเป็นจริง พระเยซูคริสต์คือธรรมบัญญัติทุกข้อที่สำเร็จเป็นจริงเหมือนที่อาจารย์ล็อบปลดปล่อยเมื่อกี้เลยว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาล้มเลิกธรรมบัญญัติของโมเสส ไม่ได้มาล้มเลิกคำเผยวจนะของผู้เผยทุกคน แต่พระองค์นี่แหละคือธรรมบัญญัติ ชีวิตของพระองค์นั่นแหละคือคำเผยวจนะที่ออกมาเป็นชีวิตจริง เพราะฉะนั้นพระวจนะตอนนี้ มันกำลังเล็งถึงสมัยพระเยซูคริสต์ด้วย ที่บอกว่าพระเยซูคริสต์นั่นแหละคือคันประทีป คันประทีปเล็งถึงคริสตจักรของพระเจ้า ถ้าเราอ่านในวิวรณ์บทที่หนึ่งจะมีคำแปลคำหนึ่งบอกชัดเจนเลยว่าคันประทีปนั้นหมายถึงคริสตจักรของพระเจ้าคริสตจักรคือผู้คนที่ อยู่ในพระเยซูคริสต์ คือผู้คนที่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ พูดง่ายๆก็คือพระเยซูคริสต์อยู่ดีนั่นแหละ เหตุการณ์เนี้ยพระคำวจนะตอนนี้ที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้บอกว่าอะไรครับ ถ้าใครคิดจะทำร้ายพยานสองคนนี้ไฟจะพุ่งออกจากปากของคนทั้งสองนั้นและเผาผลาญศัตรูเหล่านั้นตอนที่สมัยที่พระเยซูคริสต์เคลื่อนพันธกิจในอาณาจักรของพระเจ้า เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว พระองค์เคลื่อนด้วยบัญญัติของโมเสสนะแต่เปิดเผยสำแดงให้กระจ่างให้หมด ว่าความหมายของบัญญัติโมเสสที่แท้จริงหัวใจของพระเจ้าที่แท้จริงของบัญญัตินั้นมันคืออะไร ปลดปล่อยออกมาเป็นการเปิดเผยสำแดงแบบพันธสัญญาใหม่เพราะคนยิวคนอิสราเอลมากมายฟาริสีตีความบัญญัติของโมเสสเป็นกรอบเป็นศาสนาเป็นแบบมุมมองบัญญัติเก่าแต่พระเยซูคริสต์เอาถ้อยคำบัญญัติของพระเจ้าที่ให้กับโมเสสนั้นมาปลดปล่อยสำแดงเป็นชีวิตเป็นพันธสัญญาใหม่ และเอาคำเผยชนะของผู้เผยทุกคนไม่ว่าจะในบทเพลงสดุดีด้วยมาปลดปล่อยเป็นการเปิดเผยสำแดงที่เป็นชีวิตแก่ทุกๆคน นั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้นพยานเนี้ยคันประทีปสองอันนี้ ต้นมะกอกสองต้นนี้กำลังเล็งถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ที่เป็นตัวแทนของธรรมบัญญัติที่จะต้องสำเร็จเป็นจริงผ่านพระองค์เท่านั้นและหมายถึง ความเป็นพระเยซูคริสต์ในเวอร์ชั่นการเป็นคำเผยพระวจนะทุกข้อของพระเจ้าที่จะต้องสำเร็จเป็นจริงผ่านพระเยซูคริสต์เท่านั้น และใครก็ตามที่ ไม่เห็นด้วยก็จะต้องพินาศไปและเราเห็นด้วยว่าคนในสมัยนั้นใช่ไหมเช่นพวกฟาริสีธรรมจารย์หลายคนซาดูสีไม่เห็นด้วยกับพระเยซูคริสต์เขาบอกว่าไม่พระเยซูคริสต์สอนผิดพระเยซูคริสต์มาทำลายคำเผยพระวจนะของผู้เผยพระเยซูคริสต์สอนแบบนี้เป็นการทำลายบัญญัติของโมเสสได้ซ้ำแต่ไม่ ความจริงแล้วในฝ่ายวิญญาณการที่ฟาริสีหรือคนในศาสนากำลังต่อต้านพระเยซูคริสต์เขากำลังต่อต้านบัญญัติของโมเสสเขากำลังต่อต้านคำเผยวจนะ ของทุกๆผู้เผยวจนะ เขากำลังต่อต้านพยานทั้งสองเขากำลังต่อต้านต้นมะกอกสองต้นนั้นเขากำลังต่อต้านคันประทีป สองคันนั้น ซึ่งมันคือพระเยซูคริสต์ทั้งหมดเลยอย่างที่บอกในบทที่สิบเอ็ดตอนต้นๆว่า พระเจ้าบอกให้ยอห์นอัครทูตคำหมายสำคัญนี้ในฝ่ายวิญญาณนะเอาไม้มาวัด แค่เฉพาะลานชั้นในวิหารไม่ต้องนับลานชั้นนอก เพราะพระเจ้าบอกว่า คนของพระเจ้าที่แท้จริง จะแสวงหาพระองค์และจะเข้าอยู่ในวิหารของพระองค์เข้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเท่านั้น แต่คนที่ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าอย่างแท้จริงเขาก็คือคนที่อยู่นอกวิหารนั้นในสมัยพระเยซูคริสต์นั้นแน่นอนว่ามีหลายคนมาอยู่ล้อมรอบพระองค์อยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ฟังพระองค์ คนที่แสวงหาพระองค์อย่างแท้จริงอย่างเช่นสาวกของพระเยซูคริสต์เปรียบเสมือนกับคนที่อยู่ลานชั้นในแต่ฟาริสีที่ต่อให้เขามาอยู่ใกล้ๆพระเยซูคริสต์และฟังพระเยซูคริสต์ต่อให้เขาอยู่ใกล้พระเยซูคริสต์แต่ฝ่ายวิญญาณของเขาอยู่นอกวิหาร พี่น้องเข้าใจไหมครับผมนี่คือภาพในมิติฝ่ายวิญญาณนะ คือ หลายคนอาจจะฟังถ้อยคำของพระเยซูคริสต์แต่คนที่รับถ้อยคำของพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเขาในฝ่ายวิญญาณของเขาอยู่ในตัววิหาร แต่คนที่อาจจะอยู่ใกล้ๆพระเยซูคริสต์ได้ยินถ้อยคำของพระเยซูคริสต์แต่ไม่ได้รับ และปฏิเสธถ้อยคำของพระเยซูคริสต์เปรียบเสมือนกับฝ่ายวิญญาณของเขาอยู่นอกวิหารเหมือนฟาริสีเหมือนธรรมจารย์เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสาเหตุที่บอกว่าใครก็ตามที่มาทำร้ายพยานทั้งสองทำร้ายต้นมะกอกทั้งสองทำร้ายคันประทีปทั้งสองทำร้ายความเป็นโมเสสผ่านพระเยซูคริสต์ทำร้ายความเป็นผู้เผยชนะเอลียาผ่านพระเยซูคริสต์เขาเหล่านั้นพินาศเพราะว่าไม่มีถ้อยคำของพระเจ้าที่จะปกป้องพิทักษ์รักษาชีวิตของเขานั่นเอง ข้อที่เจ็ดได้บอกว่าและเมื่อเขาทั้งสองเสร็จสิ้นการเป็นพยานแล้ว สัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากบาดาลลึกก็จะต่อสู้กับเขาและมันจะชนะและฆ่าเขาทั้งสองเสีย และศพเขาทั้งสองนั้นจะอยู่บนถนนและมหานครนั้นที่เรียกตามภาษาอุปมาว่าโสโดมและอียิปต์ซึ่งเป็นเมืองที่องค์พระผู้เป็นเจ้าถูกตรึงกางเขน โอเคตรงนี้ได้บอกว่าหลังจากที่พยานทั้งสองเนี้ยเป็นพยานเสร็จเรียบร้อยแล้วตลอดเวลาสามปีครึ่งกำลังเล็งถึงพระเยซูคริสต์หลังจากที่พระองค์เคลื่อนภารกิจในอาณาจักรพระเจ้าตลอดสามปีครึ่งจนเสร็จแล้วเมื่อในอดีตเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วเราก็รู้ใช่ไหมว่ามีเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ ถูกตรึงที่กางเขนเพื่อชำระบาปให้กับบรรดาประชาชาติตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นคำเผยชนะที่เป็นจริงในสมัยนั้นด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากบาดาลลึกก็คือวิญญาณของโลกหรือว่าผู้คนในศาสนาต่างๆต่อสู้กับเขาก็คือต่อสู้กับพระเยซูคริสต์และก็ชนะ ฆ่าเขาทั้งสองเสียฆ่าพระเยซูคริสต์ฆ่าบัญญัติของโมเสสฆ่าคำเผยพระวจนะของผู้เผยพระวจนะทุกคนนั่นเอง และศพของทั้งสองก็คือศพของพระเยซูคริสต์จะอยู่บนถนนของมหานครนั้นตามที่เรียกด้วยภาษาอุปมาว่าโสโดมและอียิปต์ คือตอนนี้เอ๊ะโสโดมถ้าพี่น้องจำได้โสโดมคือเมืองในปฐมกาลเมืองหนึ่งในพระธรรมปฐมกาลที่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความบาปมากและพระเจ้าก็ส่งลูกไฟมาทำลายเมืองนั้น ส่วนอียิปต์พี่น้องก็รู้กิตติศัพท์อยู่แล้วครับอียิปต์เมืองแห่งการจับคนของพระเจ้าเป็นทาสจับอิสราเอลเป็นทาสแต่พระคำตอนนี้ พระเจ้ากำลังเรียกคนอิสราเอลเลยว่าอิสราเอล ท่านอาจจะเกิดมาเป็นคนยิวคนอิสราเอลก็ก็จริง แต่ฝ่ายวิญญาณของท่านที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์ฝ่ายวิญญาณของท่านที่ต่อต้านพระเจ้านั้น ท่านไม่แตกต่างอะไรกับเมืองโสโดมเลยท่านไม่แตกต่างอะไรกับการเป็นคนอียิปต์เลยด้วยซ้ำคือคนอิสราเอลสมัยพระเยซูคริสต์เขาเกิดมาเป็นยิวจริงเกิดมาเป็นอิสราเอลจริงแต่พระเจ้าบอกว่าท่านเกิดมาเป็นอิสราเอลแต่ฝ่ายวิญญาณของท่านอ่ะเป็นคนอียิปต์ เพราะฉะนั้นให้ถ้อยคำนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักด้วยเหมือนกันนะพี่น้อง พระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลายทุกคนมาให้เป็นอิสราเอลเป็นชนชาติของพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขอดำเนินชีวิตเป็นคนอียิปต์ในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าทรงเรียกท่านว่าท่านเป็นอิสราเอลในฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้นจงอย่าดำเนินชีวิตเป็นอียิปต์ในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าเรียกท่านเป็นประชากรสวรรค์เป็นประชากรแห่งอาณาจักรพระเจ้า เพราะฉะนั้นอย่าดำเนินชีวิตเหมือนกับคนของอาณาจักรในโลกใบนี้ นี่เป็นตอนอีกตอนหนึ่งเลยนะที่พระเจ้าเรียกอิสราเอลว่าเป็นคนอียิปต์ มันจะมีอีกตอนหนึ่งในพระธรรมแดเนียลเหมือนกัน คือพระเจ้าไม่ได้บางทีพระเจ้าก็เรียกอิสราเอลเป็นคนอียิปต์เลย พี่น้องลองคิดดูนะ ท่านเป็นคนของพระเจ้า ท่านเป็นคนคริสเตียน แต่อยู่ดีๆพระเจ้ากำลังตักเตือนท่าน ลูก ลูก เราเรียกลูกเป็นคนของสวรรค์ แต่ลูกดำเนินชีวิตเป็นชาวโลก อิสราเอล เราเรียกท่านเป็นอิสราเอล แต่ท่านดำเนินชีวิตเป็นอียิปต์ นี่จึงเป็นพระคัมภีร์ที่บันทึกว่า อียิปต์เป็นเมืองที่ตรึงองค์พระผู้เป็นเจ้าที่กางเขน ฮะ ถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์ ไม่นะ พระเยซูโดนตรึงที่ภูเขาโกลโกธา ภูเขาโกลโกธาอยู่ในอิสราเอลไม่ใช่เหรอ พระคัมภีร์ขัดแย้งปะเนี่ย พระคัมภีร์เขียนผิดปะเนี่ย พระคัมภีร์ตอนนี้เขียนว่าพระเยซูถูกตรึงที่อียิปต์ ไม่ใช่ครับผม พระเยซูคริสต์กำลัง พระคำตอนนี้กำลังบอกว่า ใช่ พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่ประเทศอิสราเอลก็จริงอยู่ แต่ในฝ่ายวิญญาณ พระองค์กำลังถูกตรึงในอียิปต์ เพราะอิสราเอลสมัยนั้นปฏิเสธพระเยซู อิสราเอลสมัยนั้นไม่ต้องการกลับใจกับพระเจ้า ฝ่ายวิญญาณของเขาจึงเป็นเหมือนคนอียิปต์ พระคำตอนนี้เลยบอกว่าใช่กายภาพพระเยซูถูกตรึงที่อิสราเอล แต่ฝ่ายวิญญาณพระเยซูถูกตรึงที่อียิปต์ และคนที่ตรึงพระองค์ก็คือคนอียิปต์ ซึ่งก็คือพวกฟาริสี ฟาริสีที่เติบโตขึ้นมาเป็นคนยิวแต่กำเนิด เป็นคนอิสราเอลแต่กำเนิด แต่การกระทำของพวกเขาต่อถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเสมือนกับคนอียิปต์เลยด้วยซ้ำ และข้อที่เก้าหลังจากนั้นนะครับผม คนจากชนชาติต่างๆ เผ่าต่างๆ ภาษาต่างๆ และประชาชาติจะมองดูศพตลอดสามวันครึ่ง และไม่ยอมให้เอาศพไปวางไว้ในอุโมงค์เลย เขาทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกจะยินดีเรื่องเขาทั้งสอง พวกเขาจะรื่นเริงและให้ของขวัญแก่กันและกัน เพราะว่าผู้เผยพระวจนะสองคนนี้ได้ทรมานคนทั้งหลายในโลก เอาเป็นว่าผมแปลตรงนี้ให้เลยกัน คนในสมัยนั้นกำจัดคนในศาสนาเนาะ กำจัดพระเยซูคริสต์แล้ว พระเยซูคริสต์ตายแล้ว ยินดีแล้ว เออ ก็เหมือนกับพระคำตอนนี้ที่บอกว่าคนทั้งหลายต่างชื่นชมยินดีที่พยานทั้งสองนั้นก็คือต้นมะกอกทั้งสอง คำอธิบายทั้งสอง หมายถึง เออ บัญญัติที่แท้จริงของโมเสส คำเผยชนะทุกคำเรียบร้อย มันไม่มีผลกับเราอีกแล้ว เรามาจัดปาร์ตี้ดีกว่า แลกของขวัญกันดีกว่า เพราะว่า โอ้ย ผู้เผยชนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโมเสสหรือเอลียา ถ้อยคำของพระเยซูคริสต์เนี่ยที่มาดั่งผู้เผยพระชนะที่แท้จริงอ่ะ โอ้ มันมากล่าวหาระบบศาสนาของเรา และทำให้เราแบบว่าเจ็บ ตอนนี้เราก็กำจัดพระองค์ออกไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย หมดเวลาการทรมานสักที เพราะเขาเป็นคนของโลกไง เมื่อคนในศาสนาเหล่านั้นในสมัยพระเยซูคริสต์เป็นคนของโลกจำนวนมาก วิญญาณของเขาเป็นเหมือนอียิปต์ เป็นเหมือนชาวโลกจำนวนมาก เขาเลยไม่เห็นพระเยซูคริสต์ที่แท้จริง เขาเลยปฏิเสธพระเยซูคริสต์ เขาจึงทรมานเวลาที่พระเยซูคริสต์ปลดปล่อยถ้อยคำการเปิดเผยสำแดงที่แท้จริง นำบัญญัติของโมเสสมาปลดปล่อยการเปิดเผยสำแดงที่แท้จริง ที่ไม่ใช่ตามวิญญาณของโลกนำคำเผยพระวจนะของเอลียาและผู้เผยหลายคนมาเปิดเผยสำแดงที่แท้จริงและฟาริสีรับไม่ได้พอพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนปั๊บฟาริสีดีใจเฉลิมฉลองกันดีกว่าโอ้โหเราทนฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์มันเชื่อดเชือดเฉือนโซของเราแบบว่าหลายครั้งแล้วตอนนี้ไม่มีพระเยซูคริสต์และไม่มีปัญหาแล้ว เออดีใจแต่ข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าหลังจากนั้นสามวันครึ่งลมปราณของพระเจ้าจะเข้าสู่ศพของเขา และเขาทั้งสองจะลุกขึ้นด้วยขาของตัวเอง และเขาทั้งสอง เอาไปหนึ่งนะอ่านถึงไหนแล้วอ่ายังข้อสิบเอ็ดอยู่เขาทั้งสองจะลุกขึ้นยืนด้วยขาของตัวเองคนทั้งหลายที่เห็นก็ตกอยู่ในความกลัวอย่างยิ่ง จนกระทั่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนในวันที่สาม พระเยซูคริสต์กลับฟื้นคืนพระชนอีกครั้งหนึ่ง และเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ต่อหน้าพยานหลายคนมีผู้เป็นพยานหลายร้อยคนเลยที่บอกว่าพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจริงๆแล้วคนทั้งหลายหลายคนแม้กระทั่งคนยิวในพระธรรมกิจการจำได้ไหมเปโตรบอกว่า คนยิวท่านทั้งหลายนี่แหละคือคนตึงของพระเยซูคริสต์คือคนตึงพระเยซูคริสต์ทั้งๆที่พระเยซูคริสต์คือพระเมสสิยาที่พระเจ้าสัญญาไว้ตั้งแต่พันธสัญญาเดิมแล้วจำได้ไหมคนยิวหลายคนที่อาจารย์ล็อบเคย ปลดปล่อยในกิจการบทที่สอง คนยิวหลายคนก็เลยตอบสนองกับเปโตรตายแล้วเราเผลอตึงพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราต้องทำไงเปโตร เปโตรก็เลยเคลื่อนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และบอกว่ากลับใจเสียใหม่ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนทั้งหลายที่ตกใจกลัวนั้นคือการตกใจ ที่เขาเผลอปฏิเสธพระเจ้าโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเพราะเขาอยู่ในวิญญาณของโลกอย่างมากมายเขาเผลอปฏิเสธพระเจ้าโดยไม่รู้ตัวในพระธรรมกิจการใช่มีคนยิวหลายคนที่เผลอเห็นด้วยกับการตรึงกางเขนพระเยซูคริสต์และพระธรรมกิจการขอยอมรับนะว่ามีฟาริสี จำนวนมากเหมือนกันนะกลับใจด้วยนะ คือบางทีเราพูดถึงฟาริสีในมุมมองที่แย่บ่อยครั้งนะแต่ยอมรับว่าถ้าอ่านพระธรรมกิจการดีๆมีฟาริสีบางคนมีธรรมจารย์บางคนกลับใจมาเชื่อพระเยซูคริสต์ได้เหมือนกันนะในพระธรรมกิจการพวกเขาเหล่านี้ ตอนตัดสินคดีความพระเยซูคริสต์ เอาพระเยซูไปประหารเอาไปตรึงกางเขน แต่พอการเผยสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาในพระธรรมกิจการพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนปั๊บ เฮ้ยเขาเหล่านั้นฟาริสีบางคนคนยิวหลายคนเริ่มกลับใจ พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าจริงนี่หว่าเราขอกลับใจใหม่เราขอกลับใจใหม่และเขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของพระเจ้าอันนี้แหละคือสิ่งที่สำแดงในข้อที่สิบเอ็ดทีนี้ข้อที่สิบสอง และเขาทั้งสองได้ยินเสียงดังจากสวรรค์กล่าวว่าจงขึ้นมาที่นี่เถิด พวกศัตรูก็เห็นเขาทั้งสองขึ้นสู่สวรรค์ด้วยเมฆ พูดง่ายคือ วิญญาณหลายวิญญาณผู้คนหลายผู้คนเห็นพระเยซูคริสต์ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ใช่เพราะพระองค์มีชัยชนะเหนือความบาปและความตายแล้วและข้อที่สิบสามในเวลานั้นเองก็เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ยิ่งเมืองนั้นก็ถล่มลงมาเสียหนึ่งส่วนสิบมีคนตายเพราะแผ่นดินไหว เจ็ดพัน คนคนที่เหลืออยู่ก็เกิดความหวาดกลัวและถวายเกียรติแด่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เรื่องภัยพิบัติผมอาจจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยแสดงตอนนี้ว่าแผ่นดินถูกทำลายเป็นหนึ่งในสิบคนตายไป เจ็ดพัน คนหมายถึงอะไรนะแต่ที่ผมได้คือมันคือเล็งถึงเหตุการณ์สมัยนั้นเลยที่พอพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนและคนยิวหลายคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นพระเมสสิยานี่หว่าหลายคนก็กลับใจ ให้พระเจ้าทำลายวัฒนธรรมต่างๆในโลกของเขาเหมือนที่เขียนในข้อที่สิบสามนี้และท้ายที่สุดแล้วเขาก็เริ่มต้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าสรรเสริญพระเยซูกลับใจใหม่ในพระธรรมกิจการหลายพันคนหลายหมื่นคนและหลายแสนคนเหมือนกันพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดตอนนี้เรื่องพยานทั้งสองเล็งถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตซึ่งสำเร็จโดยพระเยซูคริสต์ โมเสสกับเอลียาตอนที่พระเยซูจำแลงพระกายมาคุยกับพระองค์ใช่ไหมเขาสนทนาเรื่องการที่พระเยซูจะถูกตรึงบนไม้กางเขนและแน่นอนรวมไปถึงการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ด้วย การสนทนานั้นหมายความว่าทุกบัญญัติทุกข้อที่ปลดปล่อย โดยพระเจ้าผ่านโมเสส และคำเผยชนะทุกๆคำเผยที่ปลดปล่อยผู้เผยชนะทุกคนโดยมีเอลียาเป็นตัวแทนเนี่ยจะต้องสำเร็จ ผ่านพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นและวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดเนี้ยกำลังเล็งถึงพระเยซูคริสต์ในตอนนั้น และมันกำลังเล็งถึงอะไรในปัจจุบันอย่างที่บอกว่าอ่านพระวจนะตอนหนึ่งมันอาจจะเล็งถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีตก็ได้ เล็งถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับกำลังเล็งถึงในปัจจุบันนี้ พยานทั้งสอง ต้นมะกอกทั้งสอง คันประทีปทั้งสองกำลังเล็งถึงอะไร กำลังเล็งถึงคริสตจักรของพระเจ้าในปัจจุบัน เราคือคนในอาณาจักรพระเจ้า เราเปรียบเสมือนกับผู้ที่มีการเปิดเผยสำแดง ผ่านพระเยซูคริสต์ ทั้งในเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสส ทั้งในคำเผยพระวจนะทุกอย่าง เราทุกคนที่เคลื่อนกันในอาณาจักรพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นพนากรไหนไม่ว่าจะเป็นคุณคุณคุณและก็คุณไม่ว่าจะเป็นอัครทูตผู้เผยพระวจนะผู้สอนผู้ประกาศข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลเรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อจะเป็นพยานทั้งสองนี้เป็นคันประทีปทั้งสองนี้เป็นต้นมะกอกทั้งสองนี้ที่จะปลดปล่อยการเจิมปลดปล่อยการสำแดงปลดปล่อยแสงสว่าง ให้กับผู้คนในโลกนี้อย่างมากมาย และปลดปล่อยออกไปปั๊บแน่นอนว่า วิญญาณของโลกหรือสัตว์ร้ายนั้นแน่นอนว่าจะมีการต่อต้านเกิดขึ้นแน่นอน แต่ไม่ว่าท่านจะถูกถล่มทลาย เหมือนกับว่าหมดสภาพยังไงก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วอย่าลืมว่าเกิดอะไรขึ้น ลมปราณจะทำให้ พยานทั้งสองนั้นฟื้นคืนชีวิตขึ้นอีกครั้งโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านจะไม่ตาย ท่านปลดปล่อยและเคลื่อนตามการทรงนำของพระเจ้าเหมือนในสมัยโมเสสเหมือนในสมัยเอลียาเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่ปลดปล่อยความจริงของพระเจ้า ทั้งจากบัญญัติโมเสสทั้งจากคำเผยชนะของผู้เผยทุกคนเมื่อท่านเคลื่อนตามพระเจ้าอาจจะมีการโจมตีในฝ่ายวิญญาณบางส่วนท่านอาจจะแบบว่าเนื้อหนังท่านอาจจะมีบางส่วนอ่อนล้าไปแต่ด้วยลมปราณแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านจะมีชีวิตและเคลื่อนกับพระเจ้าและคนเหล่านั้นจะเห็นพระเจ้าเหมือนคนยิวเหล่านั้นที่กลับใจหลายคนฟาริสีกลับใจหลายคนตอนที่เห็นพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนชีวิตจริงๆและลอยขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีฟาริสีกี่คนเห็นเหตุการณ์นั้นแต่อาจจะมีก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ที่แน่นอนคือในพระธรรมกิจการมีบันทึกเหมือนกันว่ามีฟาริสีกลุ่มหนึ่งได้กลับใจด้วยมีธรรมจารย์บางคนได้กลับใจด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์สำแดงความเป็นพระองค์อย่างชัดเจน การกลับใจสำหรับผู้ที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์ สามารถเกิดขึ้นได้ผมยังไม่ลืมคำเผยวจนะของแลร์รี่เทเลอร์นะที่เขาประกาศไปเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ผมเชื่อว่าคำเผยนี้ยังเป็นจริงกับเราในปัจจุบันนี้ อาจารย์แลร์รี่เทเลอร์ได้เผยวจนะมายังพี่น้องว่า มันจะเป็นฤดูกาลที่ท่านได้เห็น สิ่งที่ท่านไม่คิดไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้เห็น คือคนที่ท่านคิดว่าเขาไม่เอาอาณาจักรพระเจ้าหรอก แต่วันหนึ่งเขาจะมาเอาอาณาจักรพระเจ้าฮะ ท่านอาจจะคิดในเวลานี้ว่าหน้าตาแบบเนี้ยไม่น่าเอาอาณาจักรพระเจ้าหรอก แต่ใครจะรู้วันหนึ่งตอนที่พระเจ้าพลิกล็อกและเปิดเผยสำแดง เขาอาจจะกลายเป็นคนที่มาเคลื่อนในอาณาจักรพระเจ้าแบบทรงพลังก็ได้ สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเปาโลด้วยเหมือนกัน ฟาริสีที่เก่งเลิศแบบเปาโล ตามสายตาของคนในอาณาจักรพระเจ้า <laughs> อย่าไปเอาอะไรกับคนที่เต็มล้นด้วยศาสนาแบบเปาโลเลย บัญญัติเขาเยอะ เขาเก่งเกินไป เขาไม่มาเชื่ออาณาจักรพระเจ้าไม่มาเชื่อพระเยซูคริสต์หรอก แต่พอพระเยซูคริสต์สำแดงพระองค์ เปาโลเนี่ยแหละคือคนที่กลับใจ และปลดปล่อยพระเยซูคริสต์แบบว่าแหลกแบบสุดๆเลยด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้พระคำวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดเนี้ยหนุนใจเรา เราจะถูกกี่อย่างลุมเล้า แต่ก็ไม่ถึงกับราบเป็นหน้ากลอง เพราะลมปราณแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นชีวิตเป็นกำลังแก่เราในการปลดปล่อยความจริงของพระเจ้าต่อไป และคนมากมายที่เราไม่คิดว่าจะมาถึงอาณาจักรพระเจ้า ที่เราไม่คิดว่าจะมาเชื่อในอาณาจักรพระเจ้า เขาจะมา และเราจะได้เห็น และเราจะได้ชื่นชมยินดีกัน และมันจะเป็นแบบตอนท้ายของบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสาม และเขาจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะเปิดเผยสำแดง ที่สอดคล้องกับที่อาจารย์ล็อบปลดปล่อยลูกาบทที่เก้าเรื่องพระเยซูจำแลงพระกายเมื่อกี้ด้วย พยานทั้งสองคนนี้ เล็งถึง บัญญัติและคำเผยชนะที่สำเร็จเป็นจริงทุกตัวอักษรผ่านพระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว และเรากำลังมีส่วนร่วมกับพระองค์ในพระธรรมตอนนี้วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดนี้กำลังจะผุดออกมาจากหน้ากระดาษกลายเป็นวิถีชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน เราคือส่วนหนึ่งในการเป็นคันประทีปทั้งสองนั้น เราคือส่วนหนึ่งในการเป็นต้นมะกอกทั้งสองต้นนั้น เราคือส่วนหนึ่งในการเป็นพยานทั้งสองนั้นเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า อันนี้เป็นการเผยสำแดงที่ผมได้รับเพิ่มเติมแล้วก็อยากจะแชร์นะผมเพราะเชื่อว่าตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่มีใครเคยสอนวิวรณ์สิบเอ็ดแบบว่าเจาะประเด็นนี้มาก่อนก็ขอพระเจ้าอวยพรครับผม